ต่อกันเลยโยโฮ เราต้องไปไหนเนี่ย ไป park หรือเปล่าวะ เหี้ยไปไหนมันเยอะ มันจะไปไหนดี เออ random เลยกัน มัน มีให้ไปเยอะมากเลยอะ park ห้องผู้ชายซูเปอร์มา super office นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย อ่ะมา ดูเหมือนที่นี่จะอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะที่อับอับชื้นชื้นมืดมิด น่ากลัว มีเสียงของวัยรุ่นสองคน ทำอะไรกันอยู่นะ อีตอนนี้ <laughs> อีนี่บ้ามาก อย่าให้หยุดอย่าให้สวนสาธารณะ กลายเป็นบ้าน ปกป้องสวนสาธารณะ พระเจ้าแห่งหินผา เย็นนี่เป็นคนบ้าเลย เออขอโทษทีนะแต่ช่วยไปที่อื่นหน่อยได้ไหม ฉันช่วงนี้ฉันไม่ว่างที่จะคุยกับนายอ่ะ นายคิดว่าฉันเป็นตัวตัวตลกอยู่ใช่ไหม เพราะคนช่างถาม อ่าป่าเปล่าสักหน่อย ฉันแค่ แต่ว่าเออ ถ้าเกิดมีมี มนุษย์บางสิ่งได้ถามแบบนี้เออ ก็หมายถึงว่าเจ้า น่าสงสัยนะ ครับ เมื่อมีตัวน่าสงสัยอยู่สองตัวอยู่ด้วยกัน กำลังพูดคุยกันอยู่นี่มันหมายความว่าไงนะ อ้อเออ ขอเวลาสักนาทีหนึ่งได้ไหม โอเค เอ่อ ฉันชอบที่นายทำอย่างนี้นะ ฉันชอบมากๆเลยมาหาอะไรคุยกันนะมาพักผ่อนและหาอะไรคุยกันเถอะ คืนนี้ช่างยาวอีกยาวไกลนะ <laughs> อ๋อมึงเอ้ย แม่งโคตรบ้าเลยทิกไทม์กูมาถูกที่ไหมเนี่ย โอ้โหไปได้แค่เนี้ย What this ฮะไม่มีอะไรเหรอ อีดอกทอง <laughs> โอ้โห กูเหนื่อยใจแทนมึงเลยนะ โอเคสรุปคือวันนี้ไม่มีอะไรเราไป super office แล้วกันหรือไปท็อปเบอร์แมน ไปนี่แล้วกันลองดู จริงๆเป้าหมายอยู่ที่ super office แต่ไปนี่ก่อนแล้วกัน ทะลุสายโทรศัพท์ไปเลย <laughs> โอ้ยจะเอาคำอะไรดีวะ อ่ามึงไงดีทำไงดีทำไงดี ภรรยาเป็นบ้าไปแล้ว ไม่กลับมาหาครู อยากอึบอยากอึบไม่ใช่แล้ว โอเคไหมครับท่าน เหรอ ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วอย่ามาใกล้ฉัน รับทราบครับท่าน เออขอโทษที่ ฉันไม่น่าไล่นายกันเลย แต่ฉันอยากอยู่คนเดียวได้ไหมตอนเนี้ย นายไปเถอะนะ ครับท่าน โอ้ท่ามึงท่าแต่ละคนนี่สุดยอดมากเลย อ๋อหนูน้อย เป็นอีกอีกห้องหนึ่งที่แปลกๆแล้วคนแปลกๆอีกคนหนึ่ง ฉันหวังว่าโทรศัพท์นี้สายโทรศัพท์นี้ เอ่ออะไรวะ name plate or something ไม่รู้งั้น Trick time ยังมีอะไรให้ดูไหม พัดลมเพดาน <laughs> ปั่นใส่หัวมันเลย ไม่ได้ นี่ก็คงไม่ได้ตอนนี้ไม่มีอะไรเล่นเลย ธงเหรอ น้ำคงไม่ได้ ลองหมดเลยครับท่าน โอเคไม่ได้ธง สะบัด โอเคไม่ถึงกันดีสะบัดก็ไม่ถึง There's nothing else here โอเคเราจะไป super super office แล้วโอเค let's go super office คือ จะมีที่ไปทันทีนะ ทะลวงสายโทรศัพท์ไป เอ้ยยะ หลังจากที่มีเสียงปืนยิงมาจาก ส่วนหนึ่งของ ของกองขยะที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองเสียงมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่ามีการตายครั้งใหม่เกิดขึ้นมาในฝั่งหนึ่งของสายโทรศัพท์ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คืนนี้ต้องตรวจสอบให้ได้ ว่ามีใครตายไหมฉันไม่หวังว่าคงไม่มีใครตายนะประมาณนี้มาป่าว่า ต้องใช่อะทีเนี้ย ฉันคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ save โอ้ไป chapter สี่เลย สั้นจังเลย โอเค chapter สี่สองทุ่มสิบสามนาทีเรามาต่อกันเลย congratulations yeah bitches งั้นมาต่อกันเลยดีกว่า เปลี่ยนโชคชะตาของผู้คนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะเมื่อเขาตายแล้ว เมื่อเขาต้องตายตายแล้วตายแล้วแหละ ที่ปลายสายที่ฉันไปถึงมันได้เจอเรื่องที่น่าตกใจมาก ยกเว้นทุกอย่างยกเว้นมัน expect expect except ยกเว้นว่ามีสิ่งสิ่งทุกอย่างมัน ยกเว้นสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือ โอ้ไม่อย่าบอกนะว่าลิน กลัวแล้ว ไม่ลินตื่นแล้วแล้วเจ้าที่รัก จะเป็นอะไร ดูเหมือนว่ามีกองขยะอยู่ เอ่อ ดูเหมือนว่ามีขยะชิ้นหนึ่งมันยิงเธอเหรอ มีมีเศษขยะอยู่ตัวหนึ่งอ่ะมันยิงเธอมาจาก อ่าสุดบนสุดของ กองขยะนั่นมั้งข้างนอกอ่ะ ให้ฉันตรวจสอบดูหน่อยนะกัน ขอโทษนะอย่ามาใกล้ๆนี้ ฉันให้นายทำไม่ได้หรอกนะ เอ่อพ่อหนุ่มพิราบ อ่าใช้ใช้ ไอ้แก่พิราบพิราบแก่ ฉันเป็นคนตรวจสอบฉันจะเป็นคนไขคดีตรวจสอบนี้เองและเจ้า Superintendent Superintendent มีงานที่นายต้องทำก็ทำไปเถอะ เดี๋ยวฉันจัดการได้นี่เองโอเคไหม พวก จมูกใหญ่ยังวะหรือว่าอะไรจมูกแหลมชิบหาย แย่เออก็ได้แต่ฉันคิดว่า จะมีผู้เชี่ยวชาญคนไหนบ้างที่ จะยิงเธอได้ เธอจะยิงเธอได้เหรอ อ่าอ่าฉันว่า เนี่ยก็ตาม ก็สบายแล้วกัน ฉันจะไปห่างจากนาย นี่เป็นฟอยเป็นแอด โอ้ ต้องรีบไปย้อนเวลาแล้วไปสิงอสุจิลิน <laughs> ไปหาอสุจิลิน โอ้กุญแจอยู่กับนก กลูกลู อ๋ออยู่ในหัว อ๋ออยู่ในผม อยู่ในหัวเหรอ อ๋อท่ามึงโอ้โหสไลด์ โอ้หมอทำไมต้องทำไมต้องใช้หูฟัง มึงทำอะไรของมึงเมื่อกี้เออคุณหมอ มาที่นี่ได้ไงอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมต้อง ตะโกนใส่ฉันด้วย ฉันขอฉันขอตรวจสอบเหยื่อหน่อย แค่มารักษาเหยื่อเนี่ยตรวจสอบดูแลเหยื่อ ฉันยังเท่าที่เห็นฉันยังบอกอะไรได้ไม่มากแต่ฉันที่ฉันรู้ก็คือเธอตายแล้ว เธอตายครั้งที่สองในคืนนี้แล้ว Trick time Ghost อืม นี่อะไรวะ โอเค ข้างล่าง มีอีกชั้นหนึ่งเหรอ อ๋อแก่อยู่ข้างล่าง ทำอะไร นี่คงเป็นห้องใต้ดินนะ ที่ไอ้คนแก่นั่นอยู่ก่อนหน้านี้ ฉันมองเห็นได้ไม่ค่อยมากเพราะห้องมันมืดมากแต่มันเป็นห้องที่ประหลาดมากๆเลย แต่ช่างเถอะฉันไปดูลินก่อนดีกว่า โอเค guys โอ้โห อันนี้อะไร Paper Note ไอ้ โน้ตบุ๊กสีชมพูที่อยู่ตรงนี้มันคืออะไรนะ ทำไมมันถูกหนีบอยู่ตรงนั้นนะ บางทีอาจจะเป็นใน superintendent อะไรที่ tidying up <laughs> ช่างมัน เป็นไงบ้างหมอช่วยเธอได้ไหมช่วย เธอไม่หายใจ อ่า เกรงว่า ฉันจะ ทำไม่ได้ ที่สามารถทำได้ก็มีแค่ ไปฆ่าคนที่ฆ่าเธอ ลิน ทำไมฉันถึงทำให้มันทำไมฉันมันถึงเกิดเรื่องนี้ได้นะ โอเคเราต้องสิงเธอ ว้าว อสุจิลินโอ้ย อ่าสลบไปแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะฉันฉันอยู่ที่ไหน โอ้เธอมาแล้วเธอตื่นแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ ขอโทษนะคะ พูดถึงฉันหรือเปล่าคุยกับฉันอยู่หรือเปล่า เอ้ยฉันรบกวนนายหรือเปล่าหรือ เออขอโทษครับ ฉันไม่ปกติฉันไม่ได้คุยกับคนที่ตายแล้วใช่ไหมเห็นไหม ตาย ฉันตายแล้วเหรอฮึ ฉันจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันแล้วฉันเป็นใครอะ อะไรพูดถึงฉันเหรอ ฉันเป็นใครอ่ะ ก็เป็นใคร เอ่อทุกๆคนก็เรียกเธอว่าลินนะ ถ้าถ้ามันช่วยอะไรได้บ้าง <laughs> ลินเหรอชื่อน่ารักจังเลยอะลิน แล้วก็เธอก็น่าจะเป็นนักสืบอะรู้สึกอะ นักสืบเหรอฮะ นั่นหมายถึงคนที่ เป็นตำรวจที่สามารถไขปริศนาต่างๆได้แล้วก็พิทักษ์กฎหมายนี่เหรอ ก็ประมาณนั้นแหละเออแต่ก็ใช่ก็มันมันเป็นนักสืบประเภทหนึ่งอะนะ ฮะ เฮ้เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ย นายจำเธอหรือว่าจำอะไรได้บ้างแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ ฮะอะไรอะ บางอย่างแปลกๆนะเนี่ยที่เกิดขึ้นในคืนนี้ ใช่เออ รู้สึกว่ามันจะเป็นส่วน ที่แปลกจริงอะตอนเนี้ย เออนั่นไม่ใช่หน้าของนายนั่นมันเป็นหน้าของ รู้สึกว่ากูจะเข้าผิดคนนะ <laughs> หรือเปล่า โอ้ ใช่เออ หน้าฉันก็เป็นอย่างนี้แหละเออทำไมอ่ะ ไม่แน่ใจว่าคำที่พูดออกจากปากเมื่อกี้มันมันใช่คำพูดจริงๆหรือเปล่าเนี่ย แปลว่าอะไรวะ นะ อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนหน้าของฉันไหม รู้สึกคืนนี้จะเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วนะเนี่ย มันจะแล้วกูจะรู้ไหมว่ากูตายได้ยังไงคืนนี้ บอกฉันทีว่าคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้น อย่าถามฉันเลย ฮะ ฉันจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ฉันตายนะ ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันสับสนมากเลย นายทำนายทำอะไรได้บ้างไหมล่ะ เอ่อนายถามกี่คนแล้วมั้ง แต่ฉันคิดว่า ฉันอยากจะถามเธอบางอย่างอยู่ อ่าเฮียให้เลือกด้วยเหรอวะเหลือฉันกับลินตายนะเหลือฉันเนี่ย ฉันกำลังสงสัยว่า ฉันเป็นใครแล้วทำไมท่านถูกฆ่าได้ เนี่ยเธอพอจะช่วยช่วยตอบคำถามให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย สิ่งที่ฉันรู้ในตอนนี้มีแค่ว่าฉันชื่อซิซิล ชื่อของเธอคือซิซิลเหรอฮะ อืมมันเป็นชื่อเหมือนเสียงชนิดหนึ่งของเสียงกระดิ่งมั้งถ้าฉันคิดไม่ผิดนะ หรือเปล่าวะ ฉันถูกฉันคิดว่าฉันฉันถูกฆ่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ฉันเจอกับเธอ ถึงน้อยเธอก็น่าจะรู้จักฉันนะหรือเปล่านะ เราเคยเจอได้เจอกันได้เหรอ ใช่ที่กองขยะข้างนอกนั่นน่ะ ไอ้เฮ้ ใช่รู้สึกมันเริ่มกลับมาหาฉันแล้วฉันเริ่มนึกออกแล้ว ฉันจำได้แล้ว ฉันรู้ว่าเธอต้องจะ ฉันรู้ว่าเธอคือคนที่ฉันต้องการจะตามหา แต่ฉันขอโทษนะ ฉันคิดว่าฉันช่วยเธอช่วยเธอไม่ได้ ทำไมอ่ะ เพราะฉันไม่รู้จักเธอ ว่าไงนะเธอเธอบอกว่าเธอจำฉันได้แต่เธอไม่รู้จักฉันเออฉันไม่รู้จักเธออะไร <laughs> ใช่ ใช่ไม่ฉันบอกว่าฉันจำได้แต่ฉัน ฉันจำได้ว่าฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้รู้จักเธอ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ Two Stranger อ่ะลินเดสกัน แล้วฉันตายแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่เอ่อขอโทษจริงๆนะ ทำไมถึงเกิดขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉันได้ ฉันเพิ่งผ่านการทดสอบเมื่อปีที่แล้วเอง ฉันเพิ่งได้งาน ในการจับคนร้ายที่เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งที่ผ่านมานี่เอง แล้วดูฉันสิ แล้วทำไมฉันต้องไปที่ถังขยะนั้นแล้วก็ตายถังขยะเก่าๆนี่ทำไมทำไม น่าสงสารจังเลยเธอคงจะช็อกอยู่ แล้วแล้วฉันก็บอกเธอเหรอเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ เกี่ยวกับ Ghost Trick การสิงแล้วการทำให้สิ่งของขยับได้ ควบคุมสิ่งของเลย แล้วก็บอกว่าฉันสามารถกลับไปสี่นาทีก่อนที่ คนจะตายได้ด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอตายนะรู้ไหม ฉันเคยย้อนไป เธอเคยถูกยิงแล้วก็ถูกฆ่าเมื่อคืนนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง และแล้วเธอช่วยฉันเหรอ ใช่จำได้เปล่า จำไม่ได้เหรอ เออ ลินหลับไป อ่ะ ใช่ดูเหมือนฉันจะจำได้บ้างแล้ว เหมือนมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นด้วยฉันถูกยิงโดย คนที่ตัวสีฟ้าๆใส่สูทสีดำ เหมือนว่าความทรงจำที่ถูกลบหายไปจากความตายจะเริ่มกลับมาบ้างแล้วก็มีอยู่บ้างแล้วจะย้อนกลับมาบ้าง ฉันตายแล้วสองครั้งคืนนี้เหรอเนี่ย อยากรู้จังเลยว่าฉันจะควรจะพูดอะไรกับเธอดี หรือว่าปล่อยให้เธอค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆปล่อยให้เธอพักไปก่อน อ่า มันเป็น เป็นการจดจำเหรอ เออคำคำครับ โอ้ยไงคุณเธอก็พูดถูก